เทศบาลเมืองท่าเรือพระแท่น เป็นเทศบาลขนาดกลาง ตั้งอยู่อำเภอท่ามะกา จังหวัดกาญจนบุรี ได้รับการยกฐานะจากสุขาภิบาล เป็นเทศบาลในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด มีพื้นที่รับผิดชอบ เจ็ดจุดสองหก ตารางกิโลเมตร มีประชากรประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน คน ประกอบด้วยชุมชนจำนวน สิบเก้า ชุมชน ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพค้าขายและทำการเกษตร มีงบประมาณรายจ่ายเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น ปีละประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ล้านบาท มีบุคลากรปฏิบัติหน้าที่ประกอบด้วยพนักงานเทศบาล ห้าสิบ คน ลูกจ้างและพนักงานจ้าง หนึ่งร้อยสี่ คน ปัจจุบันมีนางสาวปุญญวี โพธิพิพิธ เป็นนายกเทศมนตรี ในการพัฒนาที่ผ่านมาเทศบาลให้ความสำคัญในการพัฒนารอบด้าน ทั้งในด้านโครงสร้างพื้นฐาน เศรษฐกิจ สังคม การศึกษา ประเพณีและวัฒนธรรม รวมไปถึงการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในทุกช่วงวัย
ความคิดริเริ่มและสอดคล้องกับสภาพปัญหาหรือบริบทชุมชน จากแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ เจ็ด ที่มุ่งเน้นความสมดุลระหว่างการพัฒนาในเชิงปริมาณ คุณภาพ และความเป็นธรรมในสังคมควบคู่กันไป เพื่อนำไปสู่การพัฒนาที่มีคุณภาพและยั่งยืน โดยกำหนดวัตถุประสงค์ของการพัฒนาไว้ สาม ประการ ดังนี้ หนึ่ง รักษาอัตราการขยายตัวทางเศรษฐกิจให้อยู่ในระดับที่เหมาะสม เพื่อให้การเจริญเติบโตเป็นไปอย่างต่อเนื่องและมีเสถียรภาพ สอง การกระจายรายได้และกระจายการพัฒนาไปสู่ภูมิภาคและชนบทให้กว้างขวางยิ่งขึ้น สาม เร่งรัดพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ คุณภาพชีวิต สิ่งแวดล้อม และทรัพยากรธรรมชาติ โดยแนวทางการพัฒนาประเทศ มุ่งเน้นให้เกิดความสมดุลของประเทศ เน้นความเจริญเติบโตทางด้านเศรษฐกิจ การกระจายรายได้ ควบคู่กับการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ และคำนึงถึงคุณภาพชีวิตและสิ่งแวดล้อม ประเทศไทยเน้นการรักษาเสถียรภาพทางเศรษฐกิจ ลดการขาดดุลทางการค้า ปรับปรุงโครงสร้างด้านเศรษฐกิจ เน้นการพึ่งพาตนเองควบคู่ไปกับการเพิ่มรายได้ของประชาชน ให้ความสำคัญกับการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน กระจายปัจจัยการให้บริการทางสังคมไปสู่ทุกภาคส่วนของสังคม แก้ไขปัญหาความยากจน ยกระดับความเป็นอยู่ของประชาชนให้พ้นจากภาวะความยากจน มุ่งกระจายความเจริญสู่ภูมิภาค กำหนดเมืองหลักเพื่อเป็นศูนย์กลางในการพัฒนา เทศบาลเมืองท่าเรือพระแท่น ในฐานะที่เป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีความใกล้ชิดกับประชาชน ย่อมรับทราบและเห็นปัญหาที่เกิดขึ้นจากบริบทการพัฒนาประเทศที่ผ่านมา โดยเห็นว่าตลอดระยะเวลาแห่งการพัฒนาประเทศที่ผ่านมานั้น ผลแห่งการพัฒนาได้ทิ้งคนกลุ่มหนึ่งไว้เบื้องหลัง อันเป็นปัญหาสังคมที่สำคัญและฉุดรั้งประเทศไทยให้ตกอยู่ในวังวนของประเทศกำลังพัฒนา ความด้อยโอกาสของประชาชนที่จะได้รับโอกาสในการพัฒนาตนเอง โดยเฉพาะโอกาสในการได้รับปัจจัยขั้นพื้นฐาน สี่ ประการในการดำรงชีพ ยังคงเป็นหลุมดำที่ต้องได้รับการแก้ไขต่อไป จากนโยบายของรัฐบาล มุ่งเน้นการแก้ไขปัญหาชุมชนแออัดในกรุงเทพมหานคร และตามเมืองใหญ่ทั่วประเทศ ได้มอบหมายให้กระทรวงมหาดไทย โดยการเคหะแห่งชาติ กำหนดแนวทางการแก้ไขปัญหา และยกระดับความเป็นอยู่ของประชาชน ตามแหล่งชุมชนแออัดต่างๆ ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น โดยทำการสำรวจและจัดทำฐานข้อมูลชุมชนแออัดในส่วนภูมิภาคไว้ และกำหนดแนวทางและวิธีการแก้ไขในลำดับต่อไป ประกอบกับกระทรวงมหาดไทยได้กำหนดแนวทางในการทำหน้าที่ของเทศบาล ต้องมีการวางแผน การเก็บรวบรวมข้อมูล ตลอดจนการวิเคราะห์ปัญหาอย่างเป็นระบบ และใช้แผนเป็นแนวทางในการพัฒนาท้องถิ่น ทำให้เทศบาลได้ทราบว่าการพัฒนาที่ผ่านมา เทศบาลได้เน้นการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเป็นหลัก โดยละเลยการพัฒนาสังคมและคุณภาพชีวิตของประชาชน จากผลการสำรวจแบบข้อมูลความจำเป็นขั้นพื้นฐาน หรือ จปฐ. ทำให้เทศบาลได้ทราบว่ามีประชาชนในเขตพื้นที่ความรับผิดชอบ ยังประสบปัญหาด้านสังคมและการดำเนินชีวิตอยู่มาก โดยเฉพาะความมั่นคงในด้านที่อยู่อาศัย อันเป็นปัจจัยขั้นพื้นฐานที่จำเป็นสำหรับประชาชน ด้วยเป้าหมายของการพัฒนาท้องถิ่นที่มีเป้าหมายสร้างความสะดวกสบายและความกินดีอยู่ดีของประชาชน โดยไม่ทิ้งคนใดคนหนึ่งไว้เบื้องหลัง เทศบาลเมืองท่าเรือพระแท่นจึงได้กำหนดเป้าหมายในการพัฒนาและกิจกรรมการแก้ไขปัญหาด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิต โดยเฉพาะการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนในด้านที่อยู่อาศัย อันเป็นที่มาของการแก้ไขปัญหาชุมชนแออัดในเขตเทศบาล ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายรัฐบาลในการแก้ไขปัญหาชุมชนแออัดในส่วนภูมิภาค การปรับปรุงแหล่งชุมชนแออัดและการจัดการเกี่ยวกับที่อยู่อาศัย จากการรวบรวมข้อมูลพื้นฐานและความต้องการของประชาชน ทำให้เทศบาลทราบว่า ยังมีประชาชนประสบปัญหาความไม่มั่นคงในที่อยู่อาศัย มีฐานะยากจน ไม่มีความสามารถในการจัดหาที่อยู่อาศัยที่มั่นคงและเป็นของตนเองได้ ประชาชนเหล่านี้ต้องเช่าบ้านเพื่ออยู่อาศัย เช่าที่ดินปลูกสร้างที่อยู่อาศัย บุกรุกที่ดินสาธารณะ และที่ดินของการรถไฟแห่งประเทศไทยเพื่อสร้างที่อยู่อาศัย ดังนั้นเพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาดังกล่าว เทศบาลเมืองท่าเรือพระแท่นจึงกำหนดการแก้ไขปัญหาชุมชนแออัดเป็นนโยบายสำคัญที่ต้องทำการแก้ไขโดยเร่งด่วนต่อไป ความท้าทายและการสร้างความร่วมมือกับทุกภาคส่วนในนวัตกรรมท้องถิ่น การมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน มีการบูรณาการระหว่างหน่วยราชการ ภาคเอกชน และประชาชนที่เข้ามามีส่วนร่วม ในการบริหารจัดการแบบมืออาชีพและลดขั้นตอน เพิ่มความอำนวยความสะดวก หลังจากที่การเคหะแห่งชาติได้บรรจุโครงการจัดหาที่อยู่ใหม่สำหรับประชาชน ภายในเขตเทศบาลเมืองท่าเรือพระแท่น ไว้ในแผนการปฏิบัติงานของการเคหะแห่งชาติ และให้การสนับสนุนงบประมาณสำหรับโครงการ โดยกำหนดให้เทศบาลเมืองท่าเรือพระแท่น จัดหาที่ดินเพื่อรองรับการจัดหาที่อยู่ใหม่สำหรับประชาชนภายใน สอง ปี เทศบาลเมืองท่าเรือพระแท่นได้กำหนดเป้าหมายขอถอนสภาพที่ดินสาธารณสมบัติของแผ่นดินริมฝั่งแม่น้ำแม่กลอง เนื้อที่ประมาณ เก้าสิบสอง ไร่ สามงาน ยี่สิบเก้า ตารางวา เพื่อนำมาจัดสรรแบ่งแปลงรองรับประชาชนจำนวน สามร้อย หลังคาเรือน โดยเทศบาลเมืองท่าเรือพระแท่นดำเนินการขอถอนสภาพที่ดินผ่านอำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรี กรมที่ดินกระทรวงมหาดไทย โดยมีการบูรณาการกับหน่วยงานราชการ ภาคเอกชน และภาคประชาชนดังนี้ การบูรณาการเพื่อให้ได้มาซึ่งที่ดิน หนึ่ง ภาคราชการ ในระดับพื้นที่ บูรณาการกับอำเภอท่ามะกา ในฐานะที่ดูแลบำรุงรักษาที่ดินสาธารณะ เพื่อขออนุญาต ถอนสภาพที่ดิน สอบสวนประวัติความเป็นมาของที่ดิน สำนักงานที่ดินจังหวัดกาญจนบุรีสาขาท่ามะกา ในฐานะหน่วยงานออกเอกสารสิทธิ์ที่ดิน เพื่อสำรวจและขึ้นรูปแปลงที่ดิน โดยในการบูรณาการในขั้นตอนนี้ เทศบาลได้จัดเจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวกในทุกด้าน ตั้งแต่จัดหาประวัติที่ดิน จัดหาตัวบุคคลเพื่อยืนยันที่มาของที่ดิน รวมถึงอำนวยความสะดวกในด้านงานธุรการ การประสานงานเพื่อให้ได้ข้อมูลครบถ้วนเพียงพอ ประกอบกับการขอถอนสภาพที่ดิน มีการแต่งตั้งคณะกรรมการ ประกอบด้วยภาคราชการและประชาชน ร่วมกันพิจารณากลั่นกรองความเหมาะสมของโครงการ บูรณาการกับหน่วยราชการระดับจังหวัด ที่เกี่ยวข้องกับการถอนสภาพที่ดิน โดยมีสำนักงานที่ดินจังหวัดกาญจนบุรีเป็นเจ้าของเรื่อง โดยต้องประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ประกอบไปด้วย สำนักงานจังหวัด ธนารักษ์จังหวัด สำนักงานผังเมืองจังหวัด สำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคจังหวัด ป่าไม้จังหวัด สำนักงานสิ่งแวดล้อมจังหวัด หน่วยงานทหารในจังหวัด และอื่นๆ เพื่อให้ได้ข้อมูลที่สนับสนุนการขอถอนสภาพที่ดินสาธารณะ รวมถึงอำนวยความสะดวกในด้านธุรการในทุกๆด้าน บูรณาการกับหน่วยงานระดับกรม กระทรวง และคณะกรรมการจัดสรรที่ดินแห่งชาติ โดยมีกรมที่ดินเป็นเจ้าของเรื่อง ซึ่งต้องกลั่นกรองรายละเอียด และความเป็นไปได้ของโครงการ เพื่อนำเสนอคณะอนุกรรมการจัดสรรที่ดินแห่งชาติ ซึ่งมีหน้าที่ในการกลั่นกรองหลักการและเหตุผล การขอถอนสภาพที่ดิน เพื่อนำเสนอคณะกรรมการจัดสรรที่ดินแห่งชาติ พิจารณาให้ความเห็นชอบในการถอนสภาพที่ดิน มีรองอธิบดีกรมที่ดินเป็นประธานอนุกรรมการ โดยประสานงานระดับเจ้าหน้าที่ เพื่อสนับสนุนขอข้อมูลในด้านต่างๆ รวมถึงสนับสนุนอำนวยความสะดวกแก่คณะอนุกรรมการด้านธุรการในทุกเรื่อง ซึ่งในส่วนของคณะกรรมการจัดสรรที่ดินแห่งชาติ มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เป็นประธานคณะกรรมการ และมีหัวหน้าส่วนราชการระดับกรมที่เกี่ยวข้อง ผู้ทรงคุณวุฒิเป็นกรรมการ ภาคเอกชน และภาคประชาชนในพื้นที่ ดำเนินการประชุมกลุ่มพลังมวลชนในพื้นที่ โดยวิธีการประชาคม ให้ความรู้ถึงโครงการจัดหาที่อยู่ใหม่สำหรับประชาชน ให้ความรู้ถึงเหตุผล ความจำเป็นในการขอถอนสภาพที่ดินสาธารณะ ได้แก่ ชุมชนภายในเขตเทศบาล กลุ่มผู้ที่มีความต้องการที่อยู่อาศัย กลุ่มประชาชนที่อาจได้รับผลกระทบจากการขอถอนสภาพที่ดิน รวมถึงกลั่นกรองประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน ที่แจ้งความประสงค์เข้าร่วมโครงการจัดหาที่อยู่ใหม่ของเทศบาล ในรูปความเห็นและมติของคณะกรรมการในระดับชุมชน โดยเทศบาลอำนวยความสะดวกด้านวิชาการ และทำหน้าที่เป็นหน่วยงานธุรการให้ การบูรณาการหลังจากได้รับที่ดินมาแล้ว ภาคหน่วยงานราชการ เนื่องจากการขอถอนสภาพที่ดินสาธารณสมบัติของแผ่นดินแปลงดังกล่าวนี้ กำหนดวัตถุประสงค์ไว้สองประการ คือ นำที่ดินจำนวน ยี่สิบห้า ไร่ ไปจัดสรรแบ่งแปลงให้ราษฎรที่เดือดร้อนที่อยู่อาศัย ให้ได้เช่าที่ดินเพื่อปลูกสร้างบ้าน และสงวนที่ดินจำนวน เจ็ดสิบสาม ไร่ สามงาน ยี่สิบสอง ตารางวา ไว้จัดสร้างสนามกีฬา และสวนสาธารณะเพื่อการพักผ่อน โดยในส่วนของการนำที่ดินไปจัดสรรแบ่งแปลงให้ราษฎรเช่าที่ดิน เพื่อปลูกสร้างบ้าน ต้องดำเนินการตามระเบียบกระทรวงมหาดไทย ว่าด้วยวิธีปฏิบัติเกี่ยวกับการถอนสภาพ การจัดขึ้นทะเบียน และการจัดหาผลประโยชน์ในที่ดินของรัฐ ตามประมวลกฎหมายที่ดิน พอศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบ โดยบูรณาการกับหน่วยงานราชการภายนอก จำนวน สาม หน่วยงาน เพื่อกำหนดหลักเกณฑ์ และวิธีการจัดหาผลประโยชน์ในที่ดินดังกล่าว โดยเฉพาะกำหนดขนาดแปลงที่ดิน หลักเกณฑ์และวิธีการเช่าที่ดิน รวมถึงอัตราค่าเช่าที่ดิน ประกอบด้วย อำเภอท่ามะกา สำนักงานที่ดินจังหวัดกาญจนบุรีสาขาท่ามะกา สำนักงานสรรพากรจังหวัดกาญจนบุรี สำนักงานพื้นที่สาขาอำเภอท่ามะกา รวมถึงเจ้าหน้าที่ของเทศบาล และมีการปิดประกาศให้ประชาชนทั่วไปได้ทราบ เพื่อเปิดโอกาสให้ประชาชนได้แสดงความคิดเห็น สอง หน่วยงานเจ้าของงบประมาณ หลังจากที่เทศบาลได้รับมอบที่ดินจากกระทรวงมหาดไทย เพื่อนำไปจัดสรรแบ่งแปลงให้ราษฎรได้เช่าที่ดินเพื่อปลูกสร้างที่อยู่อาศัยแล้ว สถาบันพัฒนาองค์กรชุมชน องค์การมหาชน กระทรวงพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์ ได้จัดสรรงบประมาณเพื่อจัดหาที่อยู่ใหม่ ภายใต้โครงการบ้านมั่นคง เมืองท่าเรือพระแท่น เป็นเงิน สามสิบ ล้านบาทถ้วน แยกเป็น งบพัฒนาระบบสาธารณูปโภค เป็นเงิน สิบเก้าล้านแปดแสนบาท งบพัฒนาที่อยู่อาศัย เป็นเงิน เก้าล้านเก้าแสนบาท งบบริการจัดการปรับปรุงชุมชน เป็นเงิน สองแสนห้าหมื่น บาท งบบริการจัดการประชุมชุมชนภาคี เป็นเงิน สองแสนห้าหมื่น บาท เทศบาลเมืองท่าเรือพระแท่น ได้บูรณาการการทำงานร่วมกับสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชน องค์การมหาชน โดยการกำหนดช่องทางการรับเงิน การเบิกจ่ายเงิน เป็นหน่วยงานเชื่อมโยงระหว่างคณะกรรมการบริหารงานบ้านมั่นคงเมืองท่าเรือพระแท่น กับสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนองค์การมหาชน ภายใต้การสนับสนุนด้านการวิชาการจากสหกรณ์จังหวัดกาญจนบุรี ทั้งนี้สถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนจัดกระบวนการให้ความรู้ในการปฏิบัติงาน แก่คณะกรรมการการบริหารงานบ้านมั่นคงเมืองท่าเรือพระแท่น ได้แก่ การให้ความรู้ด้านการจัดทำระบบการเงินและบัญชี ระบบการจัดซื้อจัดจ้าง การควบคุมงานก่อสร้าง การจัดทำแผนพัฒนาโครงการ โดยทั้งนี้ เทศบาลได้สนับสนุนเจ้าหน้าที่เป็นพี่เลี้ยงในการบริหารจัดการในระดับปฏิบัติงานในพื้นที่อีกขั้นหนึ่งด้วย สาม ภาคประชาชนและองค์กรเอกชน เพื่อให้ได้ข้อมูลประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนในด้านที่อยู่อาศัยอย่างแท้จริง เทศบาลเมืองท่าเรือพระแท่นได้อาศัยกลไกการตรวจสอบโดยประชาชนเพื่อประชาชน โดยกำหนดให้ภาคประชาชนในพื้นที่ได้แก่ คณะกรรมการชุมชนได้สำรวจกลั่นกรองประชาชนที่แจ้งความประสงค์ขอเช่าที่ดินเพื่อเข้าอยู่อาศัยในโครงการบ้านมั่นคงเมืองท่าเรือพระแท่นว่ามีคุณสมบัติเข้าหลักเกณฑ์เข้าร่วมโครงการหรือไม่ในเบื้องต้น ก่อนที่เทศบาลจะมีคณะกรรมการกลั่นกรองอีกชั้นหนึ่ง โดยคณะกรรมการกลั่นกรองระดับเทศบาลจะทำการกลั่นกรองคุณสมบัติควบคู่ไปกับคณะกรรมการบริหารโครงการบ้านมั่นคงเมืองท่าเรือพระแท่นอีกชั้นหนึ่ง เพื่อให้ได้ประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนด้านที่อยู่อาศัยเข้าร่วมโครงการอย่างแท้จริง นอกเหนือจากการใช้กลไกการมีส่วนร่วมโดยประชาชนเพื่อประชาชนขึ้นมาตรวจสอบและกลั่นกรองคุณสมบัติประชาชนเข้าร่วมโครงการแล้ว ในส่วนองค์กรเอกชนอื่นยังมีสภาองค์กรชุมชนในพื้นที่และภาคีเครือข่ายบ้านมั่นคงภาคตะวันตก เข้ามาสนับสนุนการทำงานของคณะกรรมการบ้านมั่นคงเมืองท่าเรือพระแท่น โดยมีการสนับสนุนวิทยากรให้ความรู้ในการบริหารจัดการโครงการแรงงานช่างเพื่อร่วมปฏิบัติงานก่อสร้างในพื้นที่ สี่ การอำนวยความสะดวกและการสนับสนุนโครงการนวัตกรรมของเทศบาล เนื่องจากโครงการจัดหาที่อยู่ใหม่สำหรับประชาชน ภายใต้โครงการบ้านมั่นคงเมืองท่าเรือพระแท่น เป็นโครงการในลักษณะการบูรณาการร่วมกันของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยมีเทศบาลเป็นหน่วยงานประสานงานและอำนวยความสะดวก เพื่อความรวดเร็วของโครงการ เทศบาลได้รับภาระอำนวยความสะดวกในงานด้านธุรการทุกด้าน เพื่อความรวดเร็วของโครงการ โดยทำหน้าที่เป็นทั้งหน่วยงานประสานงาน หน่วยงานสนับสนุน ด้านความรู้และทักษะการทำงาน โดยมอบให้เจ้าหน้าที่กองสวัสดิการสังคมรับไปดำเนินการ ห้า ความท้าทายใหม่และความเป็นนวัตกรรมท้องถิ่น ตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญ กำหนดให้รัฐเพื่อให้ความเป็นอิสระในการปกครองตนเองแก่ท้องถิ่น แต่ในความเป็นจริง การปฏิบัติหน้าที่ของเทศบาลก็ถูกบังคับให้ปฏิบัติภายใต้กรอบของกฎหมายที่ได้กำหนดไว้ หากภารกิจใดที่กฎหมายไม่ได้กำหนดให้เป็นหน้าที่ของเทศบาล เทศบาลก็ไม่สามารถทำภารกิจนั้นได้ มีกฎหมายสองฉบับที่กล่าวถึงหน้าที่ของเทศบาลที่เกี่ยวข้องกับการจัดการชุมชนแออัด ได้แก่ พระราชบัญญัติเทศบาล พอศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก แก้ไขเพิ่มเติม ถึงฉบับที่ สิบสาม พอศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มาตรา ห้าสิบสี่ กำหนดว่า ภายใต้บังคับแห่งกฎหมาย เทศบาลเมืองอาจจัดทำกิจการใดๆ ในเขตเทศบาลได้ดังนี้ วงเล็บ สิบเอ็ด ปรับปรุงแหล่งเสื่อมโทรม และรักษาความสะอาดเรียบร้อยของท้องถิ่น พระราชบัญญัติกำหนดแผนและขั้นตอนการกระจายอำนาจ ให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พอศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง หมวด สอง ว่าด้วยการกำหนดอำนาจและหน้าที่ในการจัดระบบการบริการสาธารณะ โดยมาตรา สิบหก กำหนดให้เทศบาล เมืองพัทยา และองค์การบริหารส่วนตำบล มีอำนาจและหน้าที่ในการจัดการระบบการบริการสาธารณะ เพื่อประโยชน์ของประชาชนในท้องถิ่นตนเอง ดังนี้ วงเล็บ สิบสอง การปรับปรุงแหล่งชุมชนแออัด และการจัดการเกี่ยวกับที่อยู่อาศัย ถึงแม้ว่ากฎหมายทั้งสองฉบับจะกำหนดหน้าที่ของเทศบาลให้สามารถปรับปรุงชุมชนแออัด และการจัดการเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยได้ แต่ก็เป็นเรื่องใหม่ และยังไม่มีหน่วยงานใดกำหนดหลักเกณฑ์รายละเอียด การปฏิบัติเพื่อให้เทศบาลใช้เป็นแนวทางในการปฏิบัติงาน ประกอบกับการที่เทศบาลจะจัดทำโครงการจัดหาที่อยู่ใหม่ให้กับประชาชนเพียงหน่วยงานเดียว อาจไม่ประสบความสำเร็จ และอาจจะฝ่าฝืนกฎหมายได้ ดังนั้น การบูรณาการการทำงานกับหน่วยงานอื่น เพื่อให้ได้มาซึ่งทรัพยากรต่างๆ เพื่อสนับสนุนให้โครงการบ้านมั่นคง เมืองท่าเรือพระแท่น ประสบความสำเร็จ สามารถแก้ไขปัญหาการขาดแคลนที่อยู่อาศัยของประชาชน จึงเป็นเรื่องใหม่ที่ยังไม่เคยเกิดขึ้นในการบริหารงานของเทศบาล ซึ่งในส่วนของการปฏิบัติต้องใช้หลักการประสานงานเป็นหัวใจสำคัญของการปฏิบัติงาน ซึ่งถือเป็นวิธีการปฏิบัติงานใหม่ และสามารถประยุกต์ไปใช้ไปปฏิบัติกับงานอื่นๆของเทศบาลได้ ประโยชน์ที่ประชาชนในพื้นที่ได้รับจากนวัตกรรม สำหรับวัตถุประสงค์ของการจัดหาที่อยู่ใหม่สำหรับประชาชน ภายใต้โครงการบ้านมั่นคงเมืองท่าเรือพระแท่น มีวัตถุประสงค์และเป้าหมายเพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนที่มีภูมิลำเนาอยู่ในเขตเทศบาล ที่มีปัญหาด้านที่อยู่อาศัย ปลูกบ้านเรือนบุกรุกที่ดินสาธารณะ บุกรุกที่ของการรถไฟแห่งประเทศไทย เช่าบ้านเพื่ออยู่อาศัย และเช่าที่ดินเพื่อปลูกที่อยู่อาศัย และมีแนวโน้มจะถูกไล่ที่ให้รื้อถอนที่อยู่อาศัย โดยมีเป้าหมายเพื่อจัดหาที่อยู่ใหม่สำหรับประชาชนที่ประสบปัญหาความเดือดร้อน หลังจากการดำเนินโครงการถึงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีประชาชนที่ได้รับการจัดสรรที่ดินเพื่อปลูกบ้านเพื่ออยู่อาศัยจำนวน ห้าสิบเอ็ด หลังคาเรือน และมีเป้าหมายที่จะดำเนินการในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อีกจำนวน สามสิบแปด หลังคาเรือน และหากในอนาคตมีประชาชนที่ประสบปัญหาขาดแคลนที่อยู่อาศัยเพิ่มขึ้นอีก เทศบาลสามารถนำที่ดินสาธารณะแปลงอื่นๆ มาจัดสรรให้ราษฎรได้ปลูกบ้านเพื่ออยู่อาศัยได้อีก อาจกล่าวได้ว่า นอกเหนือจากประชาชนที่ยากไร้จะมีที่ดินปลูกสร้างบ้านเรือนเพื่ออยู่อาศัยแล้ว เทศบาลยังได้แก้ไขปัญหาชุมชนแออัดภายในเขตเทศบาล และยังสามารถแก้ไขปัญหาการบุกรุกที่สาธารณะ และที่ดินของการรถไฟแห่งประเทศไทยได้อีกทางหนึ่งด้วย นอกจากประโยชน์ที่ประชาชนได้รับด้านที่อยู่อาศัยแล้ว องค์ความรู้ในการบริหารจัดการตนเองก็ได้รับการถ่ายทอดสู่ประชาชนด้วย เนื่องจากโครงการบ้านมั่นคงเมืองท่าเรือพระแท่นนี้ เทศบาลมีหน้าที่จัดหาที่ดินให้ประชาชนเช่าปลูกเพื่ออยู่อาศัย ส่วนการปลูกสร้างที่อยู่อาศัย ประชาชนได้กู้เงินจากสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนเพื่อสร้างบ้าน และมีการผ่อนชำระเงินกู้ในระยะยาว ดังนั้น การบริหารโครงการจึงดำเนินการในรูปแบบสหกรณ์ออมทรัพย์ ภายใต้ชื่อ สหกรณ์ท่าเรือมั่นคงจำกัด บริหารสหกรณ์โดยประชาชนในโครงการ ภายใต้ข้อแนะนำของสำนักงานสหกรณ์จังหวัดกาญจนบุรี และสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชน ซึ่งเป็นผู้ปล่อยสินเชื่อเพื่อปลูกสร้างที่อยู่อาศัย ปัจจุบันการบริหารงานมีประสิทธิภาพ สามารถผ่อนชำระหนี้เงินกู้ได้ปกติ ได้รับความร่วมมือจากประชาชนอย่างดี นอกเหนือจากการจัดหาที่อยู่ใหม่ที่มั่นคงสำหรับประชาชนแล้ว เนื่องจากที่ดินที่จัดสรรแบ่งแปลงให้ประชาชนเพื่อปลูกที่อยู่อาศัยแล้ว เทศบาลยังมีโครงการอื่นที่ส่งเสริมให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นด้วย ได้แก่ จัดให้มีการฝึกอบรมวิชาชีพ จัดทำโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยว ปรับปรุงภูมิทัศน์ริมฝั่งแม่น้ำแม่กลอง เพื่อให้ประชาชนใช้เป็นสถานที่พักผ่อน และพัฒนาเพิ่มร้านค้าชุมชน เพื่อให้ประชาชนมีรายได้เพียงพอแก่การดำรงชีพ จัดสร้างสนามกีฬา สวนสาธารณะเพื่อการพักผ่อน การบริการจัดการขยะมูลฝอยในชุมชนเป็นต้น ความยั่งยืนของนวัตกรรม เนื่องจากโครงการบ้านมั่นคงเมืองท่าเรือพระแท่น เป็นโครงการที่แก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนที่มีปัญหาด้านที่อยู่อาศัย และเป็นโครงการที่สร้างความมั่นคงในด้านคุณภาพชีวิต การเกิดขึ้นของโครงการนับว่าเป็นเรื่องยากกว่าที่ประชาชนผู้ร่วมโครงการจะมีบ้านเป็นของตนเอง ต้องผ่านความยากลำบากและฝ่าฟันปัญหาและอุปสรรคหลายประการ ดังนั้นความสำเร็จของโครงการจึงเป็นสิ่งมีคุณค่า เป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจของทุกคน เกิดการหล่อหลอมความรักความสามัคคีในชุมชน หากมีการถอดบทเรียนโครงการ จะพบทั้งความสำเร็จควบคู่กับปัญหาอุปสรรคในการปฏิบัติงาน สามารถต่อยอดและพัฒนาเป็นองค์ความรู้ เพื่อนำไปใช้ในการแก้ไขปัญหาชุมชนแออัดในพื้นที่อื่นได้ และยังสามารถประยุกต์วิธีการทำงานไปใช้ประโยชน์ในโครงการอื่นที่จะมีขึ้นในอนาคตได้
รางวัลแห่งความภาคภูมิใจ